สวัสดีตอนเช้าครับ นำโชคสวัสดีครับ นำโชคสวัสดีครับ สวัสดีก่อนลูก นำโชคสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ พ่อถินเอาหญ้ามาให้วัวแต่เช้าเลย เช้านี้อากาศสดชื่น อากาศสดชื่นเช้านี้อากาศดีมากเลย เมื่อคืนฝนตกแต่บ่แรงปล่อยๆ ทั้งคืนเลย อากาศร้อนมากเลยเมื่อวาน น้องคำแพงสวัสดีก่อนลูก คำแพงสวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนค่ะ อันแน่สวัสดีจ้า น้องคำแพงสวัสดีค่ะ เล่นเลยเลย อย่าวิ่งไปทั่ว หาหญ้าเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวัน หญ้าจะไป เหยียบย่ำดิ เหยียบย่ำหญ้าเฮ็ดหยัง ฮะ เหยียบย่ำหญ้าเฮ็ดหยังน้องคำแพง แน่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 นำโชค น้องนำโชคอย่าไปเล่น เหล็กมันแหลม อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นเหล็กมันแหลม สุดหล่อ สุดหล่อครับ สุดหล่อกับสุดสวย ดูอะไรลูกฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูอะไรคะเอาชนกัน อากาศดีพี่น้องวันนี้เช้านี้อากาศสดชื่น ว่าอะไร อันนี้ไหม มาดูไก่ที่ไก่เยอะว่ะ ไก่กำลังโต เริ่มเยอะละ เพราะถินเลี้ยงไว้ ไก่น้อย เลี้ยงไว้ซื่อๆเด้พี่น้องเลี้ยงไว้เฉยๆเพราะถินบ่กินไก่ เลี้ยงไว้ ให้มันหากินอยู่ตามท้องทุ่งนี่แหละอยู่ในสวนฝรั่ง ปล่อย เลี้ยงไว้ เลี้ยงอย่างเดียวบ่กินไก่ เพราะถินบ่กินไก่ได้พี่น้อง ติดคอด้วยม้วนสักคำใหญ่เลย อย่าไปเล่นกับเหล็กมันแหลมเครื่องตัดหญ้าพ่อด้วยนะ เล่นอีหยังไปเล่นกับอย่างนั้นก็ล่ะก็ล่ะก็ล่ะ เอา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 จะ เอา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  สุดหล่อกับสุดสวย ได้เดือนแล้วนะครับได้1 เดือนแล้วคนเก่งอีพ่อ ทั้งคู่เลย ก็ล่ะก็ล่ะก็ล่ะ <laughs> คักเลย สุดสวย สุดสวยค่ะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าก่อนลูก สวัสดีตอนเช้าก่อน โชคโชคมานี่แล้ว โชค โชค มานี่มานี่ คำแพงอ่ะชี้เล่น คุณโชคนี่ว่าใครอยากจะเล่นเท่าไหร่ โชคมานี่มา นั่นน่ะ เร็วเร็วเร็วมานี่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  เร็วเร็วมานี่มา จะวิ่งว่าค่อยให้อยากให้จับ มันเหมือนคำแพงคำแพงเขาดีชอบให้พ่อจับให้พ่อ เล่นด้วย อะไรติดหลังเนี่ย อะไรติดหลังคะ อะไรติดหลังเอ่ย <laughs> อะไรติดหลังเอ่ย กำลังโตแล้วนะหนูได้เดือนหนึ่งแล้วนะลูก หนูได้เดือนหนึ่งแล้ว โตแล้วนะคะ โชคโชค นำโชคเขาบ่ ค่อยสนใจกับพ่อเท่าไหร่ เหมือนคำแพงคำแพงนี่ขี้เล่นชอบมากเลยเล่นกับพ่อ ชอบให้พ่อเกาให้เขา โชคโชคมานี่เร็ว ไปแล้วลายนั่นน่ะไปหาไก่แล้วไปเล่นกับไก่แล้ว <laughs> ว่าละไปแล้วไปหาไก่แล้วเขา แดดกำลังส่องเลยกำลังขึ้น แสงแดดอ่อนๆ มานี่มามานี่มามาเล่นกับไก่ มาพี่เร็ว เล่นกับไก่เฉยเลยเขา เอาหญ้าเสร็จก็เดี๋ยวจะเข้าไปหาลูกชายอีกแล้ว เข้าไปพาลูกชายวิ่งเช้าเช้าตอนเช้า วันไหนวุ่นหลายก็ว่ามีเวลาช่วงเช้าว่ามีเวลาพาลูกชาย วิ่งเล่นเลยวิ่งเที่ยวเลย อย่าจะเหยียบไหมลูกอย่าย่ำดิ กิน รู้เปล่ามันหายากขนาดไหนนี่หญ้าเนี่ย แต่ละเช้าแต่ละเย็นพ่อไปหานี่ จะไปเลย มันเป็นอย่างมันว่างามแต่ลูก โอ้ยยาก็แก่ครับ <coughs> กินนี่อ่ะ ลูกชายคนโต สุดหล่อ โอ้ยคือเข้ามาย่ำขนาดนี้ลูกฮะ ปลาช่วงเช้าๆพี่น้อง มันโดนฝนนะบึ้มบั่มบึ้มบั่มเลย ปลาเยอะมากเลยอยู่ในสระเนี่ย เยอะพ่อกับว่ามีเวลาหากินอ่ะ ว่าดู ขอบคุณนะครับแค่นี้ก่อนนะครับจะเข้าไปหาลูกชายแล้ว โอ้ยนำโชคไปนอนเฝ้าไก่เลยเหรอ ฮะคำแพง คุณโชคเข้าไปนอนเฝ้าไก่เลยเหรอ ฮะ